มาอยู่ที่เอสเซทพลาซ่า มาเดินงานพระเครื่องเขาน่าจะจัดทุกวันจันทร์อ่ะ เดี๋ยวเราลองส่องดูเผื่อจะได้อะไร สักเล็กน้อย ตอนนี้นะเรามาอยู่งาน เขาเรียกว่างานพระเครื่องมีจัดทุกวันจันทร์อ่ะ ก็จะมีหลากหลายให้คนช้อปปิ้งเผื่อใคร เผื่อใครชอบพระชอบวัตถุมงคลก็มาได้ มาได้หรือใครอยากมาเปิดแผงที่นี่ได้ นี้มีเครื่องเงินเป็นช้อนเงิน เป็น กุมารทอง โอ้มีดหมอ มาอยู่ที่มาเดินงานพระเครื่องเขาน่าจะจัดทุกวันจันทร์อ่ะ เดี๋ยวเราลองส่องดูเผื่อจะได้อะไร สักเล็กน้อย ตอนนี้นะเรามาอยู่งาน เขาเรียกว่างานพระเครื่องมีจัดทุกวันจันทร์อ่ะ ก็จะมีหลากหลายให้คนช้อปปิ้งเผื่อใคร เผื่อใครชอบพระชอบวัตถุมงคลก็มาได้ มาได้หรือใครอยากมาเปิดแผงที่นี่ได้ คนเติมร้านนี้คนเติม นี่เผื่อใครอยากได้ผ้ายันเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังมาดูเผื่อจะได้อะไรบางอย่างไปลงผงลงเพจกัน นี่เผื่อใครชอบการผ้ายันเก่าๆ อ๋อนี่ขายกระเป๋า นี้มีเครื่องเงินเป็นช้อนเงิน เป็น กุมารทอง โอ้มีดหมอ ใหญ่มากอะเผื่อใครอยากมา เออชอบพระเครื่องนี่นาฬิกา วัตถุมงคลก็จัดมาได้ โอ้ยนาฬิกาแบบ โดนทุกเรือนนะ เนี่ยเผื่อใครอยากได้เขาก็จะมีเป็นเป็นร้านก็มี เป็นแบบที่เป็นแผงแบบจรแบบนี้ก็ได้ มา ตะลุยแล้วหาของลงเพจ เนี่ยเห็นว่าเขาก็จะมีแบบเป็น แผงแบบนี้เผื่อใครจะ เช่าหาพระเครื่องวัตถุมงคล นี่นะฮะนี่ บางคนเขาก็ไลฟ์สดเลย เราก็มาเดินดูเผื่อจะได้อะไร นี่ถ้าอย่างนี้ก็เป็นองค์องค์ไป ให้เราช้อปปิ้งกันเนี่ยโอ้ยพ่อแก่พ่อแก่เก่าโอ้โหรู้สึกว่าจะโดนนะ นี่ดูร้านนี้ ใครต้องการเนี่ย โอ้ยนี่ของเก่าจริงว่ะ โอ้โหพ่อแก่สวย เห็นป่ะเป็นพ่อแก่เป็นกุมารทอง กุมารทองโอ้โหเด็ดเด็ดร้านนี้เด็ดนะ เผื่อใครต้องการนะนี่เป็นอยู่สนามพระ เออ ลองมาตามหาลงหาของ เนี่ยฮะสองข้างทางก็จะมีนี่กะลาตาเดียว เผื่อใครอยากได้ชิ้นไหนก็ มาดูกันได้ที่เอสเซพาซ่า อันนี้คงเดินทั้งวันน่ะ เดินทั้งวันก็ยังไม่ทั่ว เขาก็จะมีร้านต่างๆมากมาย เผื่อใครอยากได้อะไรก็เข้ามาดูได้ นะฮะ อันนี้เป็นของเก่า
ครับท่านที่เช่าห้องและตู้นะครับมารับให้มารับของขวัญปีใหม่จากผู้เจ้านครสวรรค์ได้ที่บริษัทห้างพระเครื่อง
เห็นไหม
sc พลาซ่านะครับท่านที่เช่าห้องและตู้นะครับท่านใด ยังไม่ได้รับของขวัญปีใหม่ครับให้มารับได้
นี่เป็นตุ๊กตาเก่า นี่เป็นตุ๊กตาเก่าเผื่อใครชอบของเก่า อยากจะนำไปแต่งบงแต่งบ้าน จัดมาได้เครื่องเงิน เดินไม่ครบ sc Plaza ตอนนี้เดินต่อไป นะฮะ มาตามหาของลงเพจนะ เผื่อเราจะได้ชิ้นเอกเอกอะไรอย่างนี้ มีของเก่าเนี่ยเสด็จพ่อรอห้า นะตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยนะ เดินต่อไปเพราะเรายังเดินไม่เสร็จ นะ ใครชอบแบบเออสร้อยพงสร้อยพระ จัดมาได้ใน sc Plaza ตอนนี้ก็เดิน เดินดูโอ้ยกรอบเงิน แบบนี้เป็นกรอบเงินแท้นี่นี่พระเก่าพระเก่า พระเก่า อืมมีโอ้โหมี ทั้งชั้นน่ะเดินทั้งวันก็ยังไม่หมด แต่ถ้าใครมาเดินอาจจะเป๋าอาจจะเบาได้กระเป๋าเบาได้ เห็นไหม เขาจะมีแผงแบบนี้ให้ทุกคนมาเช่าได้นะเผื่อใครอยากมาเช่าแล้วก็จะเป็น ร้านใหญ่ๆเผื่อใครเออ อยากจะเข้าร้านอะไรอย่างนี้ได้ นะฮะยังเดินไม่ทั่ว นะ ความอลังการของ sc Plaza โอ้โหกุมารทองเด็ดแล้วเว้ย เรามาอยู่ sc Plaza นะ มาตามหาวัตถุมงคลของเรา นะขอตัว เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เมื่อกี้เจอร้านเด็ดร้านดี เดี๋ยวไปต่อราคาก่อน บ๊ายบาย เดินไม่ทั่ว ตอนนี้ประมาณเที่ยงแล้วก็ยังเดินอยู่ นะ ที่นี่ต่อราคาได้ เห็นไหมเขาจะมีพระบูชาพระเครื่อง ตอนนี้ต้องเป็น ตอนนี้ที่เขายึดคิดกันเลยนี่ชูชกชูชก ไปขวักเงินขวักทอง เดี๋ยวมีดหมอ อืมนะฮะ เรามาอยู่ sc Plaza นะ มาตามหาวัตถุมงคลของเรา นะขอตัว เจอกันใหม่ในคลิปหน้า เมื่อกี้เจอร้านเด็ดร้านดี เดี๋ยวไปต่อราคาก่อน บ๊ายบาย